อยู่ในระเบียบ อยู่ในวินัย
เชษนะครับที่จริงก็คือชัยเชษนะครับ
ทำไมช่างจ้าซะเหลือเกิน
นี้นะครับ คือว่ารถนักเรียนนะครับ กลุ่มของนักเรียนโดนปล้นนะครับ
3 2 1 action
โอ้โห โฟก
ว่าไง
โฟกจะพาแอร์ไปไหนอะ
แน่นอนอยู่แล้ววันนี้พามาขับรถเล่น
เฮ้ยขับไปไหนอะ
ไม่รู้สิไป CKK ไง
เฮ้ยนครปฐมใช่ไหมอะ
เขาบอกมีอบรม RDAT รุ่น6แล้วเว้ย
จริงดิ
แล้ววันนี้มีสอนตัดถ่างด้วย
หัว
หัว
กูจะแตก
อ๋อโทษที
ไอ้โฟก
นี่เอาว่าไงเพื่อน
เราฟุตบอลทุนได้ปะ
แน่นอนอยู่แล้วมึงซื้อมาเลย
จริงเหรอ จริงดิ
ก็ได้
ก็เปิดหมดนะ
ก็เลย
เดี๋ยว
ไปอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เอ้ารถกูไง
<laughs> นี่ไหนอ่ะ
เอ้ารถกู
นี่เหรอเปิดไฟแล้วเนี่ยโหแสบตาเหลือเกิน
เปิดไฟแล้วนี่ เป็นไงน่ะ
นี่ที่ไหนอะฟุก
CKK ไง
นี่เหรอ
โธ่
อันนี้เราทำอะไรอันนี้มาทำอะไร
ขับรถเล่น
อันนี้คือรถอะไรเนี่ยรถโดนอะไรตัด
ไม่บอกเดี๋ยวรู้ ถ้าอยากรู้นะครับว่ารถทำไมถึงเป็นสภาพนี้นะฮะ ไปติดตามกันได้ในช่องอาสาจมูกแดงนะครับผมในการฝึกอบรม RDAT รุ่น 6 นะครับที่ศูนย์ฝึกอบรม
นครปฐม CKK
CKK ครับผมแล้วไปเจอกันทำไมรถถึงอยู่สภาพนี้ไป นะครับช่วงนี้ไม่สงสัยทำไมผมเหลือคนเดียวแอร์ไปขี้
มีกี่สีครับ
นะ <laughs> ครับตอนนี้นะครับอยู่ระหว่าง
สี่สี อ๋อสีละคนครับ
ตอนเช้าเราเรียนทฤษฎีไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการตัดถ่างและกู้ภัยตอนนี้นะครับ เป็นการฝึกจริงนะครับ เป็นจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาว่าถ้าสมมุติมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับเป็นรถชนกันเนี่ยแล้วก็มีผู้ติดภายในอยู่ในยานพาหนะนะครับเราจะมีการช่วยเหลือและใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับจากทีม RSK นะเป็นวิทยากรของเรานะครับ
ติดกำแพงอยู่ เราเข้าฝั่งนี้ไม่ได้
เข้าฝั่งนี้ไม่ได้
เราต้องขึ้นฝั่งนู้นอย่างเดียวใช่
เข้าฝั่งนู้น ฝั่งขวาเป็นกำแพง
ใช่ครับ
ได้แค่ซ้ายอย่างเดียว
ใช่ครับ
โห
เอ้า อยากเล่นเราต้องเล่นให้สุด
พี่เล่นซะสุดเลยอ่ะ
เอาสุดไหมล่ะอะไม่ได้เอาแบบนี้แหละแบบ
ไม่ร้อนตกลงมาเนี่ย ไม่อย่าไหล
มันไหลอ่ะ
ดันข้างหน้าเลย
ไปด้านหน้า
โหโหยมันกำลังหลอนแล้วเนี่ย
ดันข้างหน้าถอยออกมา
<laughs> พี่ไก่มันกำลังหลอน
งงเลยโหพี่เล่นของยากเลย
ทีนึงหนึ่งสองสาม โอเคทีนี้ไม่ไหลแล้ว
โอ้
นะ save ร้อยไหม
ครับ
save ร้อยนะ
ครับ
ในกรณีนี้ใช่ไหมครับคือมันมีโอกาสที่จะเจอไหมมันมีโอกาสเจอ ในกรณีที่ทางโค้งเหตุซ้ำซ้อนนะครับเจอกันจะเจอกันบ่อยมากในเรื่องของเหตุซ้ำซ้อนในกรณีที่ด้านฝั่งนู้นน่ะคือผู้บาดเจ็บยังอยู่ข้างในในกรณีไหนที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งถนนลื่น
ครับ
นะครับถนนลื่นเนี่ยจะเจอปัญหานี้บ่อยมาก พอรถคันหน้าหมุน คันหน้าหมุน อีกคันเข้ามาชนเสยนะครับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะติดแท่ง barrier หรือว่าติด อะไรก็ได้ที่มันไม่สามารถที่จะเราเข้าไปทำงานอีกฝั่งได้
หลักๆก็ติดต้นไม้ก็ติด
นะครับ นะ
ข้างกำแพงข้างปูนบ้าน
สมมุติว่า วันนี้ หน้าง่าย กรณีมีคนเจ็บอยู่ด้านหน้านะครับติดภายใน เขา ไม่ได้ติดอะไรมากมายแต่เขาออกไม่ได้ เราต้องถ่างประตูหลัง
อืม
นะครับ ใช่ต้องถ่างประตูหลัง ให้คน เอียงให้น้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าขาเขาหักอยู่เนี่ยถ้าเกิดเรามาไว้ประตูหน้าเราเอาออกทางประตูหน้าเนี่ย เท่ากับขาเขาเนี่ย มันจะหักซ้ำ ใช่ไหม
อ๋อ
มันจะทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยเจ็บเยอะกว่าเดิมอ่ะลองดู
โอ้โห
เอาฝั่งไหน
<laughs> อะไร
เอาสิครับประตูหลัง
ประตูหลัง
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ประตูหลังง่ายกว่า ฝั่งนี้ครับ
อืม
เชิญครับ
เอาเนี่ยเอาเข้าไงพี่
ต้องทำยังไง
นี่ไหม อ่ะ ผมต้องเข้าฝั่งไหนครับ
ประตูหลัง สองคนนะคนเดียวไหวเปล่า
ต้องสองครับพี่
ขึ้นไปสอง
ข้างๆนี้ใช่ไหม
คือเอาเสียบลงมาเนี้ย อ๋อเสียบลงนี้เหรอบีบตัวนี้ให้มันลง
ขอปิดให้มันลง
นี่ ในกรณีนี้นะครับ ใน ถามว่าในกรณีนี้ เราต้องมีเราต้องมี scene save หนึ่งคนเข้ามาช่วยเพื่อน ขึ้น บล็อกหลังคนที่ทำงานนี่บล็อกหลังคนข้างบน
ขึ้นหน้ารถก็ได้หนึ่งหน้ารถขึ้นด้วย
ผมขึ้นนะ
ครับมาขึ้นฝั่งนี้มาขึ้นฝั่งนี้
เหยียบหน้ารถขึ้นไปเลย
ก็คือเอาตรงนี้ทิ่มไปตรงนี้แล้วก็ถ่างออกใช่ไหมครับหรือว่าบีบ
ใช่ครับขึ้นบล็อกหลัง
ยกก่อน
ไม่ได้ระวังนะ แต่ระวังนะ ขึ้นเลย
บีบเลย
อะไร มาบล็อกหลังจับหลัง ด้านหลังบล็อกหลังไว้ นี่จับแบบนี้จับสองมือนี่ จับบ่าเขาไว้แล้วก็เอา โอ้โห
แล้วก็ทางออก
เอาออก
ไหน
ยก
ถอยหลังไปบีบหลังเลย
เวลา save เนี่ยนั่นแหละบล็อกไว้นะ
ผมเหยียบตรงนี้ได้ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เหยียบไม่ได้สิ
เหยียบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือข้างในมีผู้บาดเจ็บ
ถูกแล้วนั่นแหละ
เอาครีมขึ้นมา
ให้มันเหลือแต่ตัวดำติดไว้อันนั้นบีบนะ
พอยังพี่
บีบข้างหลังไปอีกทีก็ได้
บีบยังไงก็ได้ที่ให้มัน
ให้ตัวนี้มันอาเยอะ
อ๋อให้มันอ้าออกอย่างนี้
ให้ประตูเนี่ยมันอ้าเพื่อที่เราจะมีมุมถัง
ถอยหลังอีก
ลองดูเอาปลายนั่นแหละ ขึ้นไหม ออกไหม
พอแล้ว มาอาเลย
ไหน น่ามีช่องแล้ว เปิด ให้คนล่าง แล้วเราไปช่วย save คนล่าง คนที่สอง save ลงระวังขา
ไอ้ตัวนี้คนยกแล้วเราคอยบีบ
ผมทำไม
ลง
ไปนู่นใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วในกรณีนี้ถ้าเกิดเราไปกู้ภัยเนี่ยสมมติเราไปแค่3คนถูกปะเราไป3คนเนี่ยอีกคนนึงอ่ะจะต้องมาดูแลผู้บาดเจ็บอยู่ข้างใน นะครับ เบาๆไม่ต้องกระแทก อ่ะ บิดออก ออกออกออก
ออกนะ
เอาอีก เอาอีก
ต้องปักเข้าไปไหมครับ
เอาอีกอ่ะ เปิด อีก แล้วเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน นี่มานี่
บีบนี่ก็ได้
มาบีบนี่นิดนึง เอาขึ้นมา
ขึ้นไป
ตัดทางมันขึ้นลงธรรมดาจะได้ผอม
สนุกจังเลย ตัดถ่างสนุกจังเลย
เวลาเราบีบนี่เปิด
เสียงมาหน่อยก็ได้
ปาก นิดนึงเอาแค่ตรงเนี้ย เอาแค่ตรงเนี้ย นั่นแหละ อ่ะพอ มาดู
ต่อไปบีบ
บิดเลย น่ะโอเค
ลงมา
เอาลงมา ลงมา
โอ้ยผอมไปรอบนี้แหละ อ่ะพี่อ่ะ
บีบเข้าไป
เห็นช่องไหม
อ้าหุบ
เห็นยัง
เห็นไหมเบาๆ
แล้ว
เอาเปิด
ดันด้วยนะเราดันช่วยด้วยนะ
เปิด ได้ไหมต้องให้ได้นะ รูแค่นี้ต้องให้ได้นะ
ดูบนก็ได้
โชคดี
บีบเราบีบเราขึ้นบีบเรา
โชคดี
ไอ้นี่ถ้าเกิดเป็นรถจริงต้องขึ้นหลังคาเลยนะ
ขึ้นพี่
นั่นแหละ ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอะพี่
เพื่อนอย่าลืมว่าจำคำหนึ่งเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมาที่ว่าจะมีซีน save เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนขึ้นบนรถหรือว่าขึ้นที่สูงเมื่อไหร่เนี่ยเราต้อง save เพื่อนตลอด การตก
ไม่ออกว่ะพี่
ถ้าเกิดพี่ทำออกอ่ะ
โอ้ยกูสอบตกแล้ว
นี่รู้ไหมทำไง
บีบต่อ
มุม
อ๋อ
เอ้ย นี่ มุม นั่นแหละอ่ะ เปิด อีกนิดนึงลงก่อน ลงก่อน
คนเจ็บตาแล้วพี่
น่ะมันลองมาดีจะได้รู้
อ่ะ
อ่ะโดนต่อ กดไป บิดออก เฮ้ยไกลๆแล้วไกลแล้วไกลแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย อีกเออนั่นแหละ
ใช่อีกนิดผมตายแล้วพี่
ไม่ตายหรอก เอ้ยนั่นแหละอีกนิดนึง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 
ไม่เล่นแล้ว
นั่นแหละแย่แย่แย่หมดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ข้างหลังไงนี่ก็หมุนไปไม่ดูทางนี้เลยเนี่ย
เอานี่ไง นี่ ไง
จริงเราใช้แฉลงก็ได้แฉลง่
ที พี่บอกไง
อันเล็กอ่ะ
ว่าเราจะต้องมี safe ตลอดเพราะว่าคนข้างบนเนี่ยถ้าเกิดทำงานนานๆเนี่ยมันจะล้าเข้าใจไหมอ่ะลองดู
ใช่พี่
<laughs> ยิงจะเลงก็ได้เลยเอาเปิดอะไรเนี่ยเปิดนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะอีก นั่นแหละลงนั่นแหละทีเนี้ย เปิด ต้องกดให้ลง
ตายแล้วเคสนี้ อ่ะพี่
ไม่ตาย
โดนลงไหมอ่ะ
ถ้ามันไม่อ้าแล้วก็ไปบีบตรงนู้นใหม่ ไปบีบตรงนี้
บีบให้ลึกก็ได้ขยับมาอีกนิด เขาบีบไปไหม
บี
เขาบีบไปไหม
ตรงนี้พี่
ครับ
ลงอีกลงอีกลงอีก บีบเลย
เอาเลยโทษ
บีบไปเลย บีบไปเลย บีบไป
อ่ะแล้วก็ลองดึงไปดู
ดึงไปไหนพี่
ดึงกลับไปนู่นดู
งั้นนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือกรณีไหนรู้ปะ เราไม่มีแฉลง
อ๋อไม่มีแฉลงก็ใช้นี่ดึงแทน
รู้แค่นิดเดียวไง
ดึงมา
อ้าวแล้วทีนี้พออ้าแล้วพอ
ท่าน พอทางออก โอเค
โอเค
โอเค โอเค save หน่อย save หน่อย โอเค มันต้องลงรูนี้พี่
เอาเลยเราลองดูรูนั้น
น็อตยกหน่อยยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อยเออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เลย ผิดด้าน อีกนิดนึง
ต้อง45
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ก็ได้
เฉียงมุมนี้นั่นน่ะ
แล้วนี่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะ
นั่น
ข้างบนนี่ก็ได้
ก็ฝั่งนู้นก็ไม่ไปผม
ไม่กำลังมองอยู่
ฝั่งนู้นไป
นั่นแหละ
เอาเลยเต็มที่เลย
เลยคนเดียวก็ได้นั่นแหละ
นั่นแหละเห็นไหม
โป๊ะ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 
นานลงไล่ อันนี้คือการเลาะแล้วทีนี้ เลาะ เอาเลยครับ ขยับอีกครับขยับอีกนั่นแหละเดี๋ยวนิดนึงแล้วก็เนี่ยเลาะลงไปเรื่อยๆ เขาเรียกการเปิด
อ๋อ
เขาเรียกการเปิดปากแผลเพื่อที่จะให้ ทีมทำงานได้มากกว่าเดิม นะ
แล้วแย่ไป แย่ตรงร่อง ทุบแล้วเข้าแย่เข้าไปใหม่ แย่สุด โอเค
หุบก่อนหุบ
เห็นตรงกรไหมครับตรงกร
ตรงกรน่ะ
เอาขึ้นมา
นี่กรเนี่ย
ยกหน่อย ขึ้นอีก ยกหน่อย
ไป
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
พี่ไก่ น้องก็บอกกูไม่น่าเลย
บอกแล้วอยู่เฉยๆ
ระวังขานะระวังขาให้ดี ปิด นั่นแหละ เอาเลยอีกนิดนึง นั่นแหละดันเลยต่อเลย ยาว ยาว
ต่อดิ
แบตหมด
เยี่ยมเลย
เปลี่ยน
ผมเจ็บเดี๋ยวนะครับแบตหมดครับ
นั่นไอ้ก้อนครับ
กดตัวนี้แล้วดึงแบตมาขอแบตเข้ามาก่อน
ร้อน
กำลังออกเลยเลยแบต
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพอดีแป๊บนึงครับ
เนี่ยอยู่บ้านดีแม่บอกให้อยู่บ้านอยู่บ้าน แม่บอกมาทำไมมาทำไม
อะไรอย่าบ่นสิ เป็นกู้ภัยอย่าบ่น
ไปไป
ติดปะ อ่ะเอาเลยต่อเลย นั่นแหละ
มึงช่วยบอกเพื่อนร่วมงานหน่อยได้ไหมล่ะ ผมจับได้ไหมไม่ได้
เราคิดว่าเราจับได้ปะล่ะ
ไม่ได้
กรณีเนี้ยเราออกจากพื้นที่
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug,
Yeah.
never enough.
We'd hook up in my car, drive it so far, play your guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, or in when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
It's too late now, I remember everything. And how careless we got. It's too late now, I remember you and me. And how careless we.